ไม่เข้าไม่เข้าไม่
ไม่เข้านะ
เข้าค่ะ
ยัง สอบสวนอยู่นะครับ เพราะว่าเราต้องการข้อมูลของตัว developer ของทางแอปนะครับทั้งเรื่องสินเชื่อแล้วก็ตัวฟินนะครับสองเราต้องการข้อมูลของตัว ผู้ให้บริการสินเชื่อ ซึ่งอยู่ในแอปทั้งสองนะครับนะครับ ตอนนี้บริษัท ตัวแทนจำหน่ายหรือเจ้าของผลิตภัณฑ์เนี่ยก็ให้ข้อมูลแต่ว่ายังไม่ได้เชิงลึกนะครับนะครับ เราก็พยายามจะเค้นต่อเพื่อให้ได้ข้อมูลในเชิงลึกมากขึ้นนะครับเพราะทางพรุ่งนี้ทางท่านรัฐมนตรีจิราพรเนี่ยก็เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ เราจะนำข้อมูลที่ได้ในวันนี้เนี่ยนำเสนอในการประชุมพรุ่งนี้กับทางรัฐมนตรีช่วงบ่ายด้วยนะครับ ก็เลยมาให้ข่าวไปคร่าวๆก่อน
ตอนนี้เขามีข้อมูลอัปเดตจากเมื่อวานที่มีการสตชไหมคะ
จ้ะพี่ยุ้ย
คืออย่างเช่น
จ้ะ
ตอนมีคนลงทะเบียนใช้ไอ้พวกฟินอีซี่หรืออะไรเงี้ยเท่าไหร่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ไม่ได้เข้าพอดีแต่มาตามเรื่อง โทรศัพท์ Oppo-Realme
อ่ามีแต่ว่าเราเราเรายังไม่ได้ข้อมูลที่ชัดเจนเรากำลังสอบอยู่ครับ
เยอะไหมคะเป็นหลักล้านหลัก
นะ นะครับ เขายังไม่เขายังไม่บอกครับ เราเลยใช้เวลาในการดึงให้เขาอยู่เพื่อเราต้องการข้อมูลในส่วนนี้อีก
ได้ได้ค่ะพี่ยุ้ย
อย่าง
ค่ะ
นะครับ
เมื่อวานนี้กสทชให้เขาไปทำตารางมาว่าโทรศัพท์รุ่นแรกที่จะสามารถ
ขอบคุณค่ะ
uninstall ได้แบบหายเกลี้ยงเงี้ยเขาเขาชี้แจงเราไหมคะวันนี้
อ่าเขาชี้แจงในเบื้องต้นว่าตอนนี้ในแอปฟินเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะปล่อยวันที่ สิบหกเขาจะปล่อย โอ ที เอ ในการเรื่องของการลบแอปออกนะครับสองในเรื่องของตัวสินเชื่อความสูงเมื่อกี้เขาแจ้งนะครับเขาแจ้งก่อนว่าสามารถลบออกได้เลยณตอนนี้นะครับแต่เราต้องการข้อมูลเชิงลึกอีกว่าโทรศัพท์กี่รุ่น แต่ละรุ่นเนี่ยที่คุณปล่อยออกไปเนี่ยเอ่อเท่าไหร่เพียงใดนะครับกับสองในเรื่องของตัวแนวทางในการแก้ไขปัญหา หรือว่าเยียวยาความเสียหายที่มันเกิดขึ้น นะครับเพราะต้องนำเรียนก่อนว่าเรื่องนี้มันจะเกี่ยวกับหลาย ๆ หน่วยงานนะครับหลาย ๆ กิจการที่ต้องขออนุญาตด้วยนะครับเราเราต้องลงในเชิงลึกมากขึ้นนะครับว่าตัวผู้ให้บริการอย่างเช่นธุรกิจสินเชื่อเอ่ยหรืออะไรเอ่ยเนี่ยทำถูกต้องตามกฎหมายเราหรือเปล่า การเรียกเก็บดอกเบี้ยเอ่ยเนี่ยมันจะมีหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับซึ่งเขาก็เราก็จะให้เขารออยู่ในห้องอยู่เพื่อทำการสอบต่อนะครับเลยกลัวพี่ๆนักข่าวรอนานก็เลยมาให้ข่าวในเบื้องต้นก่อน
มีผู้เสียหายปรากฏตัวกับสคบบ้างไหมคะ
อ่ะตอนนี้มีผู้เสียหายยื่นเรื่องร้องทุกข์ต่อสคบแล้วประมาณ เก้าถึงสิบ รายนะครับ เก้าถึงสิบ รายแต่ว่าเพิ่งยื่นเข้ามานะครับเจ้าที่ก็ดูควบคู่ไปด้วยว่าความเสียหายที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมีมากน้อยเพียงใดด้วยนะครับนะครับนะครับ
ตอนนี้เก้าถึงสิบรายที่ยื่น
ลักษณะเป็นยังไงคะ ลักษณะความเสียหาย
ที่ยื่น
อ่ะยังยังยังไม่พูดเรื่องความเสียหายพูดแต่เรื่องกลัวเรื่องข้อมูลรั่วไหลกลัวเรื่องตัวแอปตัวนี้ที่มันติดมาทางโทรศัพท์และความเสียหายที่มันอาจจะเกิดเกิดขึ้นอาจจะเกิดขึ้นนะครับนะครับ
เขาได้เขาบอกว่าเขาได้สมัครใช้เหรอคะ
อ่าติดมากับเครื่องครับติดก็คือเหมือนที่ปรากฏตามข่าวเลยติดมากับเครื่องแล้วลบออกไม่ได้
อ๋อ ติดมากับ
คือกังวลความปลอดภัย
นะครับ ใช่ครับครับของข้อมูลส่วนบุคคลด้วยนะครับนะครับ
เก้าถึงสิบรายนี้มีใครกู้บ้างไหมครับ
ประเด็นประเด็นที่บริษัท
อ่าในในในเก้า เก้าถึงสิบรายนี้ยังไม่มีเรื่องกู้ครับนะครับมีแต่เรื่องข้อมูลที่มันติดมา
กังวลเรื่องข้อมูล
ส่วนใหญ่กังวลเรื่องข้อมูลที่จะรั่วไหล
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับนะครับ
ประเด็นที่บริษัท เครือข่ายที่กู้เงินที่ไปอยู่ร่วมกับแอปด้วยอันนั้นจะต้องเรียกมาสอบไหมคะหรือว่าต้องต้องดูไหมคะว่าเข้ามา
อ่านั่นแหละครับที่ที่เรา อ่ะ
ตัวสินเชื่อเนี่ยค่ะ
ได้ยังไงเพราะว่าแอปเนี่ยมันมาจากประเทศจีน
ไอ้ตัวนี้ที่เรากำลังจะเรากำลังจะสอบออกจากเขาด้วยเพื่อเราพูดง่ายๆว่าใครเป็นนายทุนในการปล่อยกู้ทำถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่านะครับต้องมาไล่ดอกเพราะมันจะมีเรื่องของตัวประกอบกิจการที่ไม่ได้รับอนุญาตนะเรื่องของการขอสินเชื่อเรื่องการปล่อยเงินกู้เนี่ยมันจะมีหลายๆกฎหมายที่เกี่ยวข้องเราก็พยายามสอบเพื่อเอาข้อมูลมาให้ได้มากที่สุดนะครับเพราะพรุ่งนี้เนี่ยเราก็เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคุยทางรัฐมนตรีก็เชิญคุยในเรื่องนี้ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดปรากฏว่า ผิดต่อกฎหมายฉบับไหนหรือหน่วยงานไหนเนี่ยก็จะได้หน่วยงานรับไปร้องทุกข์กล่าวโทษก็ว่ากันไปบางส่วนด้วยครับ
ได้ถามเขาไหมคะว่าคืออย่างโทรศัพท์เนี่ยเขาก็บอกว่ามันผลิตมาจากที่จีน
ใช่ครับเขาก็
แล้วที่จีนน่ะเขาอนุญาตหรือว่ามันมีโอเพนให้ทำแบบนี้เหรอคะ
ครับ เรากำลังสอบอยู่ครับเพราะเขาบอกว่าเขาในฐานะตัวที่เหมือนตัวนำเข้าหรือตัวแทนจำหน่ายเนี่ยเขาก็บอกว่ามันติดมาจากในเครื่องเลยเขาไม่สามารถดำเนินการหรือทำอะไรได้แต่เราก็ไม่ได้เชื่อขนาดนั้น
แสดงว่าวัตถุประสงค์เขาก็ก็มาเพื่อที่จะให้คนไทยได้ มากดกู้เงินดีคะอย่างเงี้ย
อาจจะคิดไปในแนวนั้นก็ได้นะครับคิดไปในแนวนั้นจริงๆแล้วเนี่ยในการประกอบธุรกิจสินเชื่อสามารถทำได้แต่ต้องดูกฎหมายในประเทศนั้นๆด้วยนะครับอย่างที่ประเทศไทยเนี่ยมีกฎหมายอะไรที่เกี่ยวข้องบ้างที่คนจะปล่อยสินเชื่อได้หรือมีกฎหมายฉบับไหนบ้างที่คุณสามารถทำสินเชื่อได้โดยไม่ผิดกฎหมายต้องทำให้ถูกต้องด้วยครับ
ถามโดยหลักการค่ะถ้าในกรณีผู้ดูแลแอปเจ้าของแอปเนี่ยค่ะเขาเขาอยู่ต่างประเทศอะไรเงี้ยอยู่จีนอะไรเงี้ยเราจะยังไงอะคะ
ครับ ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องคุยต่อกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยครับที่เขากำกับดูแลกฎหมายหลักด้วยว่ามันสามารถทำได้แค่ไหนเพียงใดนะครับหรือถ้าเกิดว่ามันไปไม่ถึงไปไม่ได้ตัวแทนในประเทศไทยเนี่ยต้องรับผิดชอบแค่ไหนเพียงใดเดี๋ยวพรุ่งนี้เราดูต่อกันด้วยครับ
ล่าสุดตอนนี้มีผู้เสียหายแล้วที่ไปกู้เงินผ่านระบบแอปนี้ เบื้องต้นทางสคบจะดำเนินการยังไงคะ
จะคุ้มครองผู้บริโภคยังไงคะ
อ่าในส่วนนั้นถ้าเกิดว่ามันจะเป็นคดีอาญาได้ด้วยถ้าเกิดมีเรื่องของการเรียกดอกเบี้ยที่มันเกินกฎหมายกำหนดหรือนะครับมีการทวงถามที่ผิดตามพรบทวงหนี้นะครับก็ร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวนได้เลยในกรณีดังกล่าวนะครับ
อย่างรายเมื่อวานนี้ที่เขาบอกว่าคือกดกู้ไปกู้มาก็เป็นหนี้ไปเกือบเป็นเจ็ดแสนเลยอัน
เจ็ดแสน
อ่า
นี้สคบจะคุ้มครองคนไทยยังไงบ้างคะ
ในส่วนนั้นถ้าเกิดว่าร้องมาทางสคบหรือประสานมานะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็เชิญตำรวจปคบเข้าร่วมด้วยนะครับเป็นความผิดอาญาต่อกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องเลยนะครับการปล่อยเงินกู้เรียกดอกเบี้ยเกินกำหนดหรือการทวงถามหนี้ที่มันผิดตามที่พรบทวงหนี้ของของเราถืออยู่ที่ประเทศไทยมีอยู่เนี่ยก็ผิดก็ดำเนินการได้เลยครับนะครับ
เขาก็ไม่สามารถเขาก็จะไม่จำเป็นจะต้องใช้หนี้ส่วนที่เหลือไหมคะคือถามแนวโน้มเฉยๆว่าลักษณะแบบนี้มันจะเป็นยังไง
อ่ะ อ่ะอันนี้ต้องมาดูก่อนนะคือหลักพูดง่ายๆก่อนว่าถ้าใครเป็นหนี้มันก็ต้องชำระหนี้แต่ว่าเงินที่คุณเรียกไปหักไปเนี่ยก็ต้องเอามาหักหักลบกลบหนี้ให้มันเป็นธรรมนี่พูดเป็นหลักกลางๆก่อนนะครับนะครับครั้นจะไม่จ่ายเลยก็อาจจะมีปัญหาแต่การที่เงินที่จ่ายไปแล้วก็ต้องมานั่งคุยกันนะครับเหมือนพวกหนี้นอกระบบอะครับก็ต้องมาคุยมาเคลียร์กันว่าคุณเอาของลูกหนี้ไปแล้วเท่าไหร่ไม่ใช่เอาเงินไปจนท่วมต้นแล้วเนี่ยคุณก็ยังบอกว่ายังมาเรียกเก็บเรียกเก็บอยู่เนี่ยมันก็อาจจะมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับ
แล้วตอนนี้เขาบอกยังคะว่าเจ้าของแอปเป็นใครอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าเพียงแต่เขาบอกว่าตัว แอป Fin เนี่ยตัวพัฒนาระบบหรือตัว developer อยู่ที่ต่างประเทศนะครับ
ที่บอกว่าอยู่เซินเจิ้น
แล้วสินเชื่อความสุขอะคะ
อ่า ตอนนี้เรากำลังสอบอยู่สินเชื่อความสุขเนี่ยใครเป็นคนปล่อยพูดง่ายๆว่าใครเป็นคนปล่อยเงินกู้อ่ะ
รายเดียวกันไหมคะ
ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าเราพูดง่ายๆว่าสมมติอ่าตัวแอปคือตลาดใครเข้ามาอยู่ในตลาดนี้ที่มาปล่อยเงินกู้ต่างๆนู่นเนี่ยเราอยู่ระหว่างสอบสวนดำเนินการอยู่ครับนะครับเพื่อให้ได้ข้อมูลนะครับเพราะพรุ่งนี้เราก็ได้ดำเนินการต่อครับ
แต่มีข้อมูลว่ามีการจดทรัพย์สินทางปัญญาที่ประเทศไทย ในเรื่องของในส่วนของแอปเงินกู้อะ
อ่ะเดี๋ยวจะ
หมายความว่ามันจะต้องผลิตในประเทศไทยใช่ไหม
อ่ะเราเรากำลังตรวจสอบอยู่ครับเพื่อให้ได้ตัวอ่าตัว developer ในการพัฒนาแอปหรือว่าใครกันแน่ที่เป็นคนเจ้าของแอปนะครับนะครับมีเจ้าของแอปหรือมี นายทุนที่ไปอยู่ในแอปในการปล่อยเงินเนี่ยมันก็จะมีบุคคลที่หนึ่งบุคคลที่สองเกี่ยวข้องเราดำเนินการอยู่ครับ
ทีนี้เห็นเห็นว่าแอปตัวนี้มาจากโรงงานเลย เราจะต้องไปตรวจสอบถึงขั้นนั้นไหมคะว่าเจ้าของเงินกู้เนี่ยมีการเซ็นสัญญาอะไรมีมีประโยชน์ได้เสียอะไรกับทางโรงงานหรือเปล่าถึงเซ็นสัญญาให้มีแอปตัวนี้ในโทรศัพท์อย่างเงี้ยค่ะ
อ่าในส่วนนี้ถ้าเกิดมันเกี่ยวข้องกับคดีอาญาก็ต้องสอบอยู่แล้วครับว่ามันผมบอกแล้วว่าถ้าเกิดว่าต่างประเทศเราไปไม่ถึงในไทยเราต้องดูต่อว่าต้องรับผิดชอบแค่ไหนเพียงใดนะครับคือคนจะทำธุรกิจร่วมกันมันก็คงมีผลประโยชน์ร่วมกันอะไรบางอย่างในส่วนนี้ก็อยู่ระหว่างเราดำเนินการด้วยครับ
แล้วทางสคบสามารถเรียกดูสัญญาได้ไหมครับ
ได้ครับเราสบเรามีอำนาจในการออกหนังสือเรียกเพื่อขอดูเอกสารหลักฐานนะครับที่มันเกี่ยวข้องหรือทางพนักงานสอบสวนก็มีสิทธิ์ในการออกหมายเรียกเพื่อขอดูเอกสารหลักฐานนะครับเพราะผมบอกแล้วว่าเรื่องนี้มันค่อนข้างเกี่ยวโยงกับกฎหมายหลายฉบับแล้วก็หลายหน่วยงานมีความอาจจะมีความผิดอาญาอยู่ในหลาย ๆ เรื่องด้วยนะครับนะครับ
เบื้องต้นตอนนี้เห็นว่าต้องยื้อให้เขาชี้แจงเบื้องต้นคือจากการพูดคุยเขาไม่ยอมพูดหรือว่ายังไงบ้าง
เขากำลังให้ปากคำอยู่นะครับแต่ว่าบางอย่างเขาก็ยังเลี่ยงที่ยังจะไม่ตอบตรงๆแต่เราก็ต้องใช้เวลาในการสอบนิดนึงนะครับนะครับ
วัน
เขาดูจริงใจในการชี้แจงไหมครับ
วันนี้เขาไม่อยากจะพบกับสื่อหรือว่าอยากจะให้เราซักถาม
เขาให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ไหมคะ
ให้ครับเราก็ให้อยู่ครับให้ให้อยู่ครับนะครับ
เขาแจ้งมายังไงคะวันนี้แบบเหมือนเหมือนไม่อยากจะสื่อก็อยากจะถามให้มันชัดเจน
อ่าเขาคงคงในส่วนนี้เดี๋ยวผมจะให้ทางน้องๆลองไปสอบถามดูว่าเขาสะดวกที่จะให้สัมภาษณ์สื่อหรือไม่อย่างไรนะครับ
มันก็เป็นเรื่องที่มันกระทบกับกับการใช้ชีวิตของคนไทย
ครับครับผมก็เลยออกมาแจ้งพวกพี่ๆแป๊บนึงก่อนนะครับนะครับโอเคนะครับ
แล้วอย่างแล้วอย่างเครือข่ายแบบอย่างอย่างมีคนบอกว่าโทรศัพท์สองยี่ห้อนี้จำหน่ายในศูนย์โทรศัพท์อายกตัวอย่างเช่นอย่าง เอ ไอ เอส Television อะไรอย่างเงี้ยที่วางจำหน่ายอยู่อันนี้เราจะต้องเรียกให้อ่า operation นี้เข้ามาพูดคุยหรือว่ามาสอบถามไหมคะว่า เอาไปวางแบบนี้มันมีการ
อ่าอันนั้นใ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 น part ต่อไปในมิติภาครวมเราก็ต้องเชิญผู้ให้บริการทุกเครือข่ายนะครับว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นแล้วมันก็เป็นตัวสะท้อนปัญหาในอนาคตว่าการที่คุณจะรับเครื่องของใครมาขายอะไรยังไงเนี่ยมันควรที่จะต้องตรวจสอบหรือดำเนินการอะไรบ้างหรือในหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องเนี่ยใครมีหน้าที่อะไรยังไงต่อไปก็อาจต้องมีมาตรการอะไรที่มันมากขึ้นนะครับมากขึ้นเช่นนะครับเช่นนะเดิมเนี่ยโทรศัพท์มันมาปุ๊บเนี่ยมันมีแอปพื้นฐานมาแล้วเนี่ยมันควรที่จะมาคุยกันไหมว่าแอปพื้นฐานต่อไปจะมีได้แค่กี่แอปส่วนที่เหลือขอให้เป็นแอปสมัครใจที่ผู้บริโภคอาจจะไปดำเนินการเองอะไรในลักษณะแบบนี้ครับก็เดี๋ยวเราอาจจะต้องคุยกันต่อในพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้กับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
พรุ่งนี้จะมีการเชิญปคบเข้ามาช่วงเวลากี่โมงประชุมเรื่องนี้ครับ
อ่าพรุ่งนี้ทางรัฐมนตรีจิรพรนะครับเชิญประชุมช่วงบ่ายโมงครึ่งนะครับที่ทำเนียบรัฐบาลครับพรุ่งนี้
ที่ทำเนียบ
ใช่ไม่ไม่ใช่ที่ทำที่ทำเนียบครับ
เราไปด้วยเราเรา
ก็จะมีหลายหน่วยงาน
ไปด้วยครับเพราะว่าเพราะว่าทางสวก็จะเป็นแม่งานในพรุ่งนี้เพราะท่านจิรพรกำกับดูแลทางสคบท่านก็ให้ความสำคัญก็พรุ่งนี้เราก็นัดต่อเลยนะครับนะครับ
ตอนนี้พอมีตัวเลขหรือข้อมูลหรือยังคะว่าคนที่ว่าไอตัวแอปนี้ที่มันฝังไปกับเครื่องเนี่ยมีจำนวนทั้งหมดเท่าไหร่
ยังตอนนี้เรายังไม่ได้เรามีตัวเลขที่ร้องมาที่สคบตอนนี้คือตัวเก้ารายถึงสิบราย
เขาบอกไหมครับว่าจะให้ตัวเลขได้ทางสคบได้ช่วงวันไหนเวลาไหน
เนี่ยน้องกำลังนั่นอยู่ครับน้องกำลังดำเนินการอยู่ครับก็เลยออกมาแจ้งพี่ๆไว้ก่อนนะครับนะครับผมขอตัวแป๊บนึงก่อนจะสอบ
ตัวเลขจะได้วันนี้เลยไหมครับว่าสรุปแล้วแอปนี้อยู่ในฝั่งในเครื่องทั้งหมดกี่
อ่ะยังไม่ยังไม่แน่ใจเดี๋ยวเราเข้าเข้าไปเข้าคุยกับเขาต่อเลยครับนะครับโอเคครับคำขอตัวนะครับครับครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะก็เมื่อสักครู่เป็นรายละเอียดนะคะจาก
เดี๋ยวเขาไป
ในห้องประชุมนะคะในวันนี้นะคะที่ได้มีการ พูดคุยถึงรายละเอียด
พี่หนิงชูเลยชูเลย
ที่
แป๊บนึงนะคะ ชื่อชื่อ ชื่อชื่อชื่อ
ชื่อคนให้สัมภาษณ์เมื่อกี้เนี่ย
โอเคครับ
เดี๋ยว ไม่ทันจะให้ไปที่ห้องห้า พี่พี่หนิงเดี๋ยวผอจะมีแถลงอีกไหมคะหรือว่า
พรุ่งนี้
คงเป็นพรุ่งนี้ วันนี้
อ่ะวันนี้ขอขอขอคืบหน้าขอขอคืบหน้าว่าแบบคุยยังไงบ้างเพราะว่า จะได้แบบ final อะครับ
หลังจากนี้
เพราะว่าตอนนี้มันเป็นแค่เบื้องต้นเดี๋ยวรอได้สื่อรอได้
ค่ะก็เมื่อสักครู่นะคะเป็นการ
ถ้าถ้าสะดวกรอก็รอ
ให้ ข้อมูลเกี่ยวกับกรณีข่าวที่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนยี่ห้อ Oppo และ Realme นะคะที่เป็นได้มีแอปพลิเคชันเงินกู้
อาบาส อาบาสต้น
ที่มีชื่อว่าสินเชื่อความสุขหรือว่า
บาสบาส อ่ะไม่ไม่ไม่
Finezy นะคะถูกติดตั้งมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ
อะไรนะเขาเป็นเสียง
Steam App นะคะโดยไม่สามารถลบแอปดังกล่าวออกจากเครื่องได้นะคะแล้วก็ อีกทั้งแอปนี้นะคะยังสามารถส่งการแจ้งเตือนเชิญชวนให้กู้เงินแล้วก็เข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ใช้งาน โทรศัพท์สมาร์ทโฟนดังกล่าวได้โดยไม่ต้องขอรับการอนุญาตทำให้ประชาชนในฐานะผู้บริโภคนะคะมีความกังวลแล้วก็มีความเสี่ยงต่อการใช้งานนะคะแล้วก็ในวันนี้นะคะทางสคบนะคะก็ได้มีการนัดนะคะทาง Oppo แล้วก็ Realme นะคะเข้ามาชี้แจงเกี่ยวกับแนวทางการแก้ปัญหาแล้วก็การป้องกันเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะคุณผู้ชม ซึ่งในวันนี้ก็ยังไม่ได้มี ทาง ทางผู้บริหารของ Oppo หรือว่าทางผู้บริหารของ Realme นะคะออกมาพูดชี้แจงเกี่ยวกับประเด็นเรื่องนี้ให้เราได้ทราบนะคะก็ซึ่งจะมีการ พูดคุยกันต่อนะคะในวันพรุ่งนี้อีกนะคะที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะคุณผู้ชมโดยทางสคบก็จะเข้าไปร่วมประชุมด้วยนะคะคุณผู้ชม ซึ่งขณะนี้ก็ หากผู้ชมหากคุณผู้ชมอยากทราบรายละเอียดในวันพรุ่งนี้นะคะก็รบกวนคุณผู้ชมกด Subscribe กดติดตามช่อง The Reporters ด้วยนะคะขณะนี้ก็ขอยุติสัญญาลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะส่วนพี่ดาวมณีรายงานค่ะ